ว่ากันว่าฤาษีตาไฟไม่เคยหลับตาลงเลยแม้แต่วันเดียว เพราะท่านรู้ว่า หากหลับตาลงเมื่อใด เปลวไฟแห่งตบะที่สะสมอยู่ในดวงตาจะลุกขึ้นเผาโลกในนิมิต มีอยู่ยุคหนึ่ง ได้มีเทพองค์หนึ่งลงมาโปรดโลก พูดดี ทำดี แบ่งพรให้แก่ผู้ศรัทธา แต่ในศรัทธานั้น มีการแลกเปลี่ยนแฝงอยู่ ใครที่สงสัยในศรัทธาจะต้องเจ็บป่วยอย่างทรมานฤาษีตาไฟรู้ว่า แสงใดก็ตามที่เรียกร้องการกล่าวโดยที่ไม่ได้ให้แสงในใจกับผู้คนเพื่อเติบโต นั่นไม่ใช่แสงที่แท้จริง ในคืนเดือนดับ ท่านได้จ้องไปที่ฟ้าด้วยพลังแห่งตบะ ไฟแห่งตบะจากตาท่านพุ่งไปทะลุเมฆจนเป็นวงกว้าง และไฟจากดวงตาได้พุ่งไปทำลายเทพองค์นั้นจนแหลกสลายในทันที เพราะแท้จริงแล้วที่ท่านทำลายไปนั้น มันคือปีศาจที่จำแลงกายเป็นเทพเพื่อมาหลอกคน บทขอด้วยศรัทธากับฤาษีตาไฟ ท่องตามในใจว่า ลูกขอให้ฤาษีตาไฟ ช่วยเผาสิ่งหลอกลวงใดก็ตามที่มาเพื่อแค่หาผลประโยชน์จากลูก เมื่อคุณท่องในใจหลายวันติดกันจะสังเกตได้ทันทีว่า ตัวเองรู้สึกนิ่งขึ้น จิตของคุณจะคมขึ้น เงียบขึ้น มองออกทันทีว่าใครจะมาร้ายหรือมาดี จนเหมือนว่าฤาษีตาไฟได้ใช้พลังของท่าน มองทะลุสิ่งชั่วร้ายเพื่อให้คุณระวังตัวได้ทันก่อนที่จะสาย